เทคนิคในการหาอนุกรมที่เป็นเศษส่วนที่ส่วนเป็น square root ทำยังไงดูกันนะครับโอเคอันนี้จะเป็นลักษณะของหนึ่งส่วนหนึ่งบวก square root นะครับวิธีการนะครับเดี๋ยวเราลองสลับที่กันก่อนนะฮะอันนี้หนึ่งกับ root สองเอาค่ามากมาไว้ก่อนนะครับคือ root สองมากกว่า หนึ่งจุดสี่ กว่าเนาะมาบวกกับเลขหนึ่งนะครับแล้วก็กำจัดส่วนไม่ให้มันติด root ให้ได้นะฮะโดยการคูณสังยุคสังยุคก็คือการเปลี่ยนเครื่องหมายระหว่างตัวเลขกับ root ให้เป็นเครื่องหมายตรงข้ามเช่นจากบวกก็เปลี่ยนเป็นลบคูณทั้งเศษและก็ส่วนดังนั้นคูณกับ square root สองลบหนึ่งคูณทั้งเศษทั้งส่วนเข้าไปนะครับแล้วก็มองให้เป็นผลต่างกำลังสองอันนี้หน้าบวกหลังอันนี้หน้าลบหลังก็กลายเป็นอะไรครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะฮะก็อันนี้หนึ่งคูณอะไรได้ตัวนั้นแหละได้ root สองลบกับเลขหนึ่งส่วนด้วยหน้ากำลังสอง root สองยกกำลังสองลบหลังก็คือหนึ่งกำลังสองนะครับข้างล่างมัน root สองกำลังสองมันได้สองอยู่แล้วลบกับเลขหนึ่งไปนะครับอันนี้เจ้าก็จะตอบเท่าไหร่ฮะ root สองลบหนึ่งนะครับโอเคนั้นสรุปได้อะไรครับข้างล่างเป็นเลขหนึ่งอยู่แล้วนะครับข้างบนก็เป็น root สองลบกับเลขหนึ่งไปดูข้อที่สองนะครับก็หนึ่งส่วน square root อันนี้สลับที่กันนะฮะก็เป็น root สามบวกกับ root สองนะฮะเอาค่ามากตั้งแล้วกันนะฮะคูณอะไรครับสังยุคก็คือคูณ square root จากบวกก็เปลี่ยนเป็นลบคูณทั้งเศษแล้วก็ส่วนไปอันนี้มองเป็นหน้าบวกหลังหน้าลบหลังก็จะกลายเป็นอะไรครับหน้ากำลังสอง root สามยกกำลังสองลบหลังก็คือ root สองยกกำลังสองไปข้างบนก็เหมือนเดิมนะครับคูณหนึ่งได้เท่าเดิมนั้นข้างล่างเนี่ยมันตอบอะไรครับตอบสามลบกับใครลบกับสอง root สองกำลังสองได้สองนะครับงั้นเหลือหนึ่งครับนะอันนี้เหลือหนึ่งนะครับก็กลายเป็น root สามลบกับ root สองนะครับสังเกตเห็นอะไรไหมพจน์แรกเนี่ยมันจะกลายเป็น root สองลบกับเลขหนึ่งพจน์ที่สองจะเป็น root สามลบกับ root สองพจน์ต่อมาครับ root สามลบ root บวก root สี่ก็จะเป็นอะไรครับ root สี่มาลบกับ root สามมันสลับที่กันแล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายใช่ไหมฮะตัวสุดท้ายน่าจะเป็นอะไรครับน่าจะเป็น root หนึ่งร้อยมาลบกับ root เก้าสิบเก้านะครับอ่ะสังเกตนะครับว่าใครตัดกันไปนะครับโอเคนะฮะก็จะมี root สองเห็นไหมตัวหน้านี้โดนตัดนะฮะนะฮะ root สามตัดกันไป root สี่ตัดกันไปต่อไปใครตัดทิ้งครับก็ root หนึ่งร้อยมันจะตัดตัดตัวหลังเสมอใช่ไหมตัดตัวหลังเสมอนะฮะมันจะค่อยๆตัดตัวหลังงั้น root เก้าสิบเก้าหายไปงั้นสุดท้ายก็จะเหลืออะไรครับลบหนึ่งนะฮะตัวนี้ลบหนึ่งกับอะไรครับกับหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยถอด root เหลือสิบ สิบเจอกับลบหนึ่งก็ตอบเลขอะไรครับเลขเก้าไป